เปิดตัวที่เกาหลีก็ต้องส่งตรงข่าวจากเกาหลีกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะ แอดเอาข่าวจาก The Korea Times มานะฮะ ก็เป็นข่าวเกาหลีเลยนะครับมา หลังจากที่ World Tour เริ่มสตาร์ทกันไปแล้วใช่ไหม ก็มาว่ากันที่เกาหลีกันหน่อยนะครับ ว่าข่าวเกาหลีเนี่ยเขามีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเกือบ สอง ปีแล้วนะครับ หลังจากคอนเสิร์ตกลุ่มครั้งสุดท้ายของพวกเธอ blackpink ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเธอเนี่ยยังคงมีพลังดาราที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั้งในฐานะศิลปินเดี่ยวและในฐานะสมาชิกร่วมกัน ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า แหมทำไมไม่เอาลิซ่าไว้คนแรกบ้าง <laughs> อ่ะไปกันต่อครับ อย่าเพิ่งไปขัดเขา เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานเนี่ย เป็นการแสดงร่วมกันครั้งแรกในรอบเกือบ สอง ปี นับตั้งแต่สมาชิกทุกคนเนี่ยทะยานขึ้นสู่การเป็นซุปเปอร์สตาร์เดี่ยว สร้างฐานแฟนคลับใหม่ทั่วโลก ซึ่งยิ่งทำให้แฟนๆเนี่ยตั้งตารอการกลับมาของพวกเธอมากยิ่งขึ้น เออ เขาก็พูดถึงที่โกยางสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะฮะ ซึ่งในโกยางเนี่ยก็คือที่เขาจัดคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษด้วยนะ ก็คือแบบมันเข้ากันมากกับโชว์ของสาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไฟเอ่ย การแต่งตัวของสาวๆเอ่ยเนี่ย มันทำให้มัน matching รวมกันแล้วก็ดูดีอะไรแบบนั้นนะครับ เท่าที่อ่านเนี่ยเหมือนจะมาอวยในส่วนของโกยางซะมากกว่าวงนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจุผู้คนได้เยอะมากเลยนะครับ เขาบอกว่าสถิติผู้เข้าชมเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตทั้งสองรอบเนี่ยอยู่ราวๆ เจ็ดหมื่นแปดพัน คนเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขเยอะจริงๆเนาะ เขาบอกว่าแฟนๆนะมาถึงก่อนเวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็แต่งตัวแบบว่าธีม blackpink ดำชมพูกันเยอะเลย แล้วก็ส่งเสียงตะโกนร้องเชียร์กันเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งเขาก็มีการบรรยายบรรยากาศให้ฟังนะครับเนาะ ตั้งแต่ก่อนที่วงขึ้นเล่นจนถึงวงขึ้นเล่นนะฮะ เขาก็บอกว่าสมาชิกทั้งสี่คนเนี่ยเร้าใจมากเลย โดยเฉพาะท่าเต้นนะ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆ ก็พูดถึงเพลงต่างๆด้วยนะครับนะ แล้วก็พูดไปถึงเพลงใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ อย่างจัมเนาะ ซึ่งก็เป็นเพลงแรกของวงในรอบ สอง ปี แปด เดือนนะครับ เขาเขียนมาให้แอดแบบนี้นะ เออ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ เอ่อ หลายๆคนมีความรู้สึกยังไงบ้าง บอกแอดกันหน่อยดีกว่า ส่วนตัวแอดฟังแอดก็รู้สึกว่ามันก็ติดหูดีนะครับนะ แต่ว่าแอดก็อาจจะแบบ ชอบเพลงเก่ามากกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งภาพรวมเนี่ยเขาก็บรรยายเอาไว้ยืดยาวเลยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านเต็มๆก็เข้ามาใน The Korea Times ได้นะครับ เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็เหมือนกับฝันที่เป็นจริงเลย การที่ได้เห็น blackpink กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ในสนามกีฬาแบบนี้ พร้อมกับฝูงชนจำนวนมาก มันทำให้รู้สึกแบบว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของทัวร์ในรอบนี้นะครับ หลังจากที่ดูๆกันไปแล้วก็ต้องบอกว่ามีโมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนกับความเขาเรียกว่า ความ professional ของทั้ง สี่ คนเนาะก็มีความแบบว่า skill up เพิ่มขึ้นกันทุกคนนะครับเก่งขึ้นกันทุกคนเลย โดยเฉพาะลิซ่าของพวกเรานี่ก็ต้องบอกว่าเก่งจริงๆเนาะแม้กระทั่งเพลงใหม่นี่ก็โอ้โฮเหมือนซ้อมมานานแรมปีนะครับก็แบบว่าเต้นลงล็อกลงรอยมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของโชว์ตัวเองนี่ก็ต้องบอกว่าเด็ดดวงอยู่แล้วนะครับลิซ่าของพวกเราก็เรียกกระแสฮือฮาได้มากมายนะครับอะเรียกได้ว่า moment เกิดเยอะจริงๆนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายที่ให้ติดตามกันนะครับเราก็มาติดตามไปด้วยกันนะครับผมอะอัปเดตให้ฟังกันประมาณนี้กับ The Korea Time นะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าข่าวเกาหลีมานำเสนอเองเป็นยังไงก็อย่างที่เล่าให้ฟังประมาณนี้นี่แหละครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน